ต่อไปนี้คือ สิบสอง วิธีเพื่อให้คุณกล้าเป็นตัวเองอย่างมีความสุข จากหนังสือพลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียว หนึ่ง เลิกกลัวการทำอะไรคนเดียว ในหนังสือเล่มนี้บอกว่า คนที่กลัวการทำอะไรคนเดียวมักจะไม่รู้จักตัวเองดีพอ เพราะการอยู่กับคนอื่นตลอดเวลาทำให้เราไม่มีเวลาสะท้อนตัวตนของตัวเอง บางคนไม่รู้ว่าตัวเองถนัดอะไร อยากทำอะไร หากเราใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวของตัวเองจริงๆ จะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น ยิ่งทำให้มองเห็นเส้นทางในชีวิตชัดเจนมากขึ้นไปด้วย มักซิมกอร์กี้ นักเขียนชาวรัสเซียเคยกล่าวไว้ว่า ความเป็นอัจฉริยะคือการเชื่อมั่นในตัวเอง และความสามารถของตัวเอง สอง เลิกโยนความผิดให้คนอื่น สังคมญี่ปุ่นเชื่อในความคิดอย่างหนึ่งว่า การรับผิดชอบตัวเองไปซะทุกเรื่องไม่ใช่เรื่องดี แต่หากคนเราไม่รับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง แล้วใครจะมารับผิดชอบ อิสรภาพนั้นเกิดจากการรับผิดชอบตัวเอง รับผิดชอบสิ่งที่เราเลือก สิ่งที่เราทำ ในทุกๆก้าวของชีวิต เมื่อคิดเช่นนี้ เราจะคิดได้ว่า ตัวเองควรทำอะไรมากขึ้น คาดเดาอนาคตของตัวเองได้ และยังสามารถเตรียมความพร้อมกับความเสี่ยงต่างๆได้อีกด้วย สาม เลิกปกปิดความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง หากเราไม่แสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกไปทางหลักจิตวิทยาแล้ว อีกฝ่ายจะรู้สึกถึงระยะห่าง หรือพูดง่ายๆ ก็คืออีกฝ่ายก็จะคบหาเราโดยไม่แสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาเช่นกัน คนเราเปรียบเสมือนกระจกเงา หากเราต้องการเป็นที่ยอมรับของคนอื่น เราต้องเป็นฝ่ายยอมรับและให้ความสำคัญกับผู้อื่นก่อนด้วยความจริงใจ สี่ กลัวว่าจะถูกเกลียด ความเครียดของคนเราส่วนใหญ่เกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลครับ โดยเฉพาะกับคนที่เราเข้าใจยาก หรือไม่เข้าใจเขามากพอ คนที่กลัวความโดดเดี่ยว จะคิดเรื่องไม่ทำให้ตัวเองถูกเกลียดเป็นอันดับแรก โดยไม่มีเวลาทำความเข้าใจผู้อื่นอย่างแท้จริง หากเราสามารถเข้าใจเหตุผลของความรู้สึก หรือพฤติกรรมของผู้อื่น เราจะรู้ได้ว่า ควรปฏิบัติกับเขาอย่างไร และยังทำให้ช่วยลดความกังวลในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ นั่นเอง ห้า เลิกใส่ใจความเห็นคนอื่นมากเกินไป คนจำนวนไม่น้อยที่ภายนอกดูชีวิตสวยหรู แต่เพราะอยากเป็นที่รักของทุกคน จึงต้องคอยเกรงใจและเอาใจคนอื่น จนตัวเองสุขภาพจิตเสีย มัวทำตามคนรอบข้างเพื่อไม่ให้ตัวเองต้องอยู่คนเดียวหรือถูกกีดกันออกจากกลุ่ม เราอาจจะไม่ต้องมีชีวิตที่สวยหรู แต่การยืดอกเป็นตัวเองจะทำให้เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้น จงมีค่านิยมที่เรายึดถือ แล้วเราจะแยกได้ว่า อะไรคือสิ่งสำคัญ และไม่สำคัญกับชีวิตเรา ฟังเสียงคนรอบข้างได้ แต่อย่ามากเกินไปจนเราไม่มีความสุข หก เลิกละทิ้งความฝันหรือเป้าหมาย ความรู้สึกเชื่อมโยงกับหัวใจตัวเอง หรือการเชื่อมโยงกับความฝันหรือเป้าหมายของเราเอง จะทำให้เราไม่คิดว่าตัวเองโดดเดี่ยว หากเราอยู่กับสิ่งที่เราชอบ เราจะไม่รู้สึกเหงา คนที่รู้สึกโดดเดี่ยวจึงควรหาอะไรที่ช่วยให้ใจจดจ่อ ซึ่งการทำสิ่งที่ชอบเป็นวิธีที่ง่ายและได้ผลดีมากๆ ยิ่งเราทำได้ดีมันก็จะส่งผลกับความมั่นใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น ดังนั้นจงอย่าละทิ้งความฝันและเป้าหมายของตนเอง เจ็ด คิดมากจนไม่กล้าลงมือทำ คนที่คิดมากแท้จริงแล้วคือคนที่ไม่ได้ใช้ความคิดมากนัก เขาแค่ยึดติดกับเรื่องเรื่องหนึ่ง และวนเวียนอยู่ในหัวตลอดเวลา เมื่อตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ ย่อมไม่สามารถแก้ไขปัญหาหรือหาหนทางอื่นได้ จึงไม่แปลกที่เขาจะไม่ลงมือทำอะไรเลย หากเรายอมรับความจริงอย่างตรงไปตรงมา แล้วคิดว่า แล้วต้องทำยังไงต่อล่ะ เรื่องที่กลุ้มจะกลายเป็นโจทย์แทน เมื่อเราค้นหาข้อมูล จะรู้ว่ามีตัวเลือกในการแก้โจทย์นั้นอยู่ ไม่ว่าสถานการณ์อะไรมันก็จะมีทางแก้หรือทำให้ดีขึ้นได้เสมอ สิ่งที่สำคัญต่อมาคือ การลงมือทำให้สำเร็จนั่นเอง แปด เลิกหนีปัญหาและมองโลกในแง่ร้าย แทนที่จะหนีปัญหาเราควรที่จะกล้าเผชิญหน้ากับมันตรงๆ ปัญหาหลายอย่างเป็นเพียงมโนภาพ เช่น การคิดว่าถ้าเรื่องโน้นเรื่องนี้เกิดขึ้นจะเป็นยังไง แล้วกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ปัญหานั้นอาจแก้ได้จากการถามตอบกับตัวเอง โดยคำถามที่แนะนำให้ทุกคนไปฝึกถามตอบกับตัวเอง มีดังนี้ ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ นี่เป็นเรื่องสำคัญใช่ไหม ทำยังไงให้มันดีขึ้น ทางออกคืออะไร เราต้องทำอะไรให้มันดีขึ้น คนจำนวนไม่น้อยที่เผลอคิดในแง่ร้ายไปก่อน ในหนังสือเล่มนี้นี่นะครับเขาแนะนำให้เผชิญหน้ากับตัวเองมากขึ้น ฝึกฝนจนสามารถตีความสิ่งต่างๆในแง่บวกจนเป็นนิสัย มันจะทำให้เราก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆได้อย่างเข้มแข็ง เก้า วิตกกังวลโดยไม่มีสาเหตุ จิตใจคนเราจะมั่นคงได้ ก็ต่อเมื่อเราควบคุมระยะห่างระหว่างตัวเองกับสังคม และตัวเองกับคนรอบข้างได้อย่างเหมาะสมและเข้าใจ หรือบางคนอาจมีความกังวลมาก จากความไม่รู้ก็เป็นได้ ดังนั้นสิ่งที่ควรทำไม่ใช่การกังวล แต่เป็นการหาความรู้ เช่น การอ่านหนังสือเพื่อเข้าใจและเท่าทันโลกมากขึ้น สิ่งนี้จะส่งผลให้เราเลิกกลัวหรือกังวลต่อเหตุการณ์ต่างๆ รอบตัว สิบ เลิกยึดติดกับความคิดของตนเอง ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตล้วนมีความหมาย และการเรียนรู้จากเหตุการณ์นั้นอาจแตกต่างกันตามกาลเวลา ในอดีตเราอาจจะเรียนรู้จากเหตุการณ์นั้นอย่างหนึ่ง แต่ในตอนนี้เรากลับไปย้อนมองดูอาจจะได้เรียนรู้ในมุมที่ต่างออกไป สิ่งที่อยากบอกก็คือ อย่าปล่อยให้ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่ง แล้วก็ผ่านไป ให้ทำความเข้าใจกับประสบการณ์เหล่านั้นให้มากขึ้น และเปลี่ยนมันให้เป็นแรงก้าวเดินต่อไปในอนาคตได้ ต้องอาศัยรู้แบบความเข้าใจใหม่ที่เราไม่เคยมีมาก่อน สิบเอ็ด เลิกกลัวความเปลี่ยนแปลง เราไม่มีทางรู้ล่วงหน้าว่าความคิดตัวเองจะเปลี่ยนไปอย่างไร หรืออะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต ดังนั้นการฟังเรื่องราวของผู้อื่นมากๆ จะทำให้เราได้เรียนรู้การใช้ชีวิตที่แตกต่างจากตนเองมากขึ้น การรับรู้ข้อมูลมากๆ จะทำให้เราปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงได้ดี สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ปริมาณข้อมูลที่เรารับมา แต่มันคือการปรับใช้กับตัวเองให้ได้ต่างหาก จึงจะทำให้ข้อมูลเหล่านั้นเกิดประโยชน์สูงสุด ดังนั้นจงฝึกฝนเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงและใช้ชีวิตโดยไม่รู้สึกเสียใจในภายหลัง สิบสอง เลิกหวังว่าคนอื่นจะทำให้เรามีความสุข คนที่พูดว่าทำไมไม่เข้าใจกันเลย คือคนที่อยากให้อีกฝ่ายสังเกตเห็นความรู้สึกของตนเอง แต่อีกฝ่ายก็ไม่ใช่ยอดมนุษย์ที่จะอ่านใจใครได้ จึงทำให้เกิดความไม่ลงรอยกัน เวลาเรานึกไม่พอใจว่าคนอื่นไม่เข้าใจเรา หนังสือเล่มนี้บอกว่าให้เราลองมองย้อนดูตัวเองว่าเราได้พยายามทำให้เขาเห็นมากพอที่จะเข้าใจเราหรือยัง จากนั้นให้คิดต่อว่าทำยังไง พูดยังไง เขาถึงจะเข้าใจเรา การคิดและทำเช่นนี้ จะทำให้ปัญหาหลายอย่างคลี่คลายและรู้จักปรับตัวเข้าหากันไปเรื่อยๆครับ ในตอนท้ายคลิปมีวรรคทองครับ โชคชะตาเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นได้เอง และต้องรับผิดชอบมันด้วยตนเอง การรู้จักและเข้าใจตนเอง เป็นพื้นฐานของชีวิตที่มีความสุขในแบบของเรา สายตาของสังคมและคนรอบข้าง อาจทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจและเกิดความทุกข์ได้โดยที่คุณไม่รู้ตัว ความสุขเกิดขึ้นได้หลายวิธี หนึ่งในนั้นคือการยอมรับความจริง และการฝึกฝนจิตใจให้เข้มแข็ง หนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกให้เราต้องอยู่คนเดียวตลอดเวลา แต่บอกให้เราอยู่คนเดียวให้เป็น และมีความสุขในแบบของตัวเอง